จริงอะ เฮ้ยของขวัญเอาจริงเหรอเฮ้ยของขวัญขึ้นจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยขึ้นได้เหรอ โอ้ โอ้เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ยขึ้นได้ไงอะโอ้โหขึ้นได้โอ้ <laughs> เปิดเลย <laughs> ว้าวของขวัญวันนี้เรามาเล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตดูสิ โอ้ยโคตร ใหญ่มากนะที่นี่ใหญ่มากนะ ไปป้าก็ซื้อตั๋วมาละไปเดี๋ยวไปเล่นกันเลยไปเราไปเดินตรงนู้นกัน นะ โอ้ มีหลายอย่างให้เล่นเลยโอ้โหใหญ่มาก โอ้ยใหญ่มากเลยโอ้มีสไลเดอร์ด้วยนะ โอ้ยที่นี่ใหญ่มาก นี่คือทางเข้านะ นี่ทางเข้าอยู่ทางนี้ โอ้ใหญ่มาก มีขี่กระทิงด้วยของขวัญ มีขี่กระทิงด้วยเนี่ย ขี่กระทิงด้วย โอ้ที่นี่ใหญ่มาก โอ้คนเยอะมากวันนี้วันหยุดนี่เราเข้าข้างในมาแล้วนี่คือจุดที่เก็บล็อกเกอร์เปลี่ยนรองเท้านะ เอาขวัญเดี๋ยวเราเปลี่ยนรองเท้าก่อนมาใส่ถุงเท้ากันก่อน ใส่ถุงเท้ากันก่อนเนาะโอเคนี่แล้วก็ใส่ถุงเท้าเสร็จแล้วนี่เป็นถุงเท้าของฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยนะไป let's go เข้าทางไหนเนี่ย เข้าทางไหนเข้าทางนี้ โหที่นี่ใหญ่มากนะ
มีครับ ใช่ทีมมันยืนอยู่ตลอด
อ๋อ ใหญ่มากเสร็จแล้วค่ะเราเข้ามาข้างในแล้วเล่นเลยไปไหนดีขวัญจะไปเล่นตรงไหนดีเนาะโอ้ยข้างในใหญ่มาก เอาตรงไหนดีของขวัญ เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก เข้าตรงนี้ก่อนแล้ว เอาตรงไหนดีเนาะ มาแล้วคนเยอะมากคนเยอะมากตรงนี้ เล่นนี้เหรอรอก่อนรอก่อนนะ รอแป๊บนึงนะของขวัญ เราจะเกาะใช่ไหม เรามาเกาะกัน นี่ไปเลยมาเลย มาแล้ว แรกนั่งเกาะกันครับเดี๋ยวขวัญขอเกาะก่อน นี่ยังมีที่เยอะมากเลยนะตรงเนี้ย นี่โอ้โหข้างในเยอะมากเลย เดินจะเล่นหมดหรือเปล่า ทั้งวันนี้เราจะเล่นหมดหรือเปล่า ตายแล้วไปต่อแล้วเสร็จแล้วไปไหนต่อของขวัญ ไปเล่นตรงไหนต่อดี ตามละตามของขวัญแล้ว ตามติดชีวิตเด็กฮัมฮับเบอร์แลนด์ ตามติดชีวิตเด็กฮับเบอร์แลนด์ โอ้ตอนนี้ตามไม่ทันแล้วป้าตามไม่ทันแล้ว โอ้ ทางนี้เกาะอีกแล้วมาเกาะแล้ว <laughs> โอ้ โอ้ที่นี่มีสไลเดอร์ด้วยนะ ที่นี่มีสไลเดอร์ด้วยนะของขวัญ ไปแล้วไปต่อ ไปทางไหนดีไปทางไหนดี โอ้โอ้ย เออ ตามไม่ทันแล้ว ของขวัญอยู่ไหนอะ อ๋อขึ้นเหรอขึ้นข้างบนเหรอ ไหนไปยังไง ไปทางนั้นยังไง ไปยังไง โอ้โห แล้วของขวัญเดินแบบงงไปงงมาแล้วไม่รู้จะไปเล่นทางไหนดี ไปเล่นทางไหนดีคะ อ๋อจะไปทางนู้น ดูสิต้องไปยังไง เราจะหาทางไปได้ยังไง เราจะหาทางไปได้ยังไงทางนั้น เราจะหาทางไปตรงนั้นได้ยังไง ไปแล้วครับ ของขวัญจะหาที่เล่นแล้วฮะจะไปเล่นตรงไหนดีครับงงอยู่ <laughs> งงกับทางต้องให้ป๊าพาไปมั้งเนี่ย งงกับทางเอาไปทางนู้นเหรอ ไปทางนู้นไปทางคนเยอะมากครับ วันนี้เป็นวันหยุดน้องๆเยอะมากมาเล่นไม่รู้ของขวัญจะเล่นทางไหนดี โอ้โหจะขึ้นได้ไหมเนี่ย <laughs> สูงเลย จะปีนขึ้นไหวไหม มันเยอะมากเลยนะของขวัญเนาะ โหของเล่นที่นี่เยอะมากเลย ใหญ่ด้วยป๋าเราป๊าปีนด้วยโอ้ โอ้ โอ้ ป๋าตามของขวัญไม่ทันแล้ว <laughs> อ้าวนี่มันทางลงสไลเดอร์ ขึ้นผิดฝั่ง เราต้องขึ้นอีกฝั่งนึง เราต้องขึ้นอีกฝั่งนึงของขวัญไปเราลงไปข้างล่างก่อน ลงดีๆนะระวังนะอุ้ยถลายเลย ถลายลงไปเลย <laughs> นี่ของขวัญทางนี้หรือเปล่า ของขวัญทางนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปข้างในโอ้ อุปสรรคเยอะมากนะ หาทางเข้าไม่เจอเลย นี่โหขาดื้อแต่ถุงเท้าที่เขาให้มานะเป็นถุงเท้าที่มีตีนตุ๊กแกอยู่ข้างใน วิ่งยังไงก็ไม่ลื่น แล้วโหยังก็เข่าวงกตอ่ะ เอ้าเราเจอจอทีวี เราเจอจอทีวี <laughs> โอ้มันมีเกมด้วยโอ้ ไป เราต้องไปตามหาเล่นสไลเดอร์ก่อน เรายังหาเล่นสไลเดอร์ไม่เจอเลย นี่ตัวอะไร monster เหรอ monster ตรงนี้หมุนหมุน โอ้ยืนแล้วจะหมุน เอาขวัญลองยืนนะ <laughs> เอาขวัญลองยืนเนี่ยป๊าหมุนนะ โอ้เวียนหัวแน่เลย เดี๋ยวเวียนหัว <laughs> ไปเราจะไปทางไหนได้อีก แล้วทางนั้นทางไต่ขึ้นยังไง ตรงนั้นไงขึ้นได้ ไปลองไปดูกัน ทางไต่ขึ้น เฮ้ยนี่หางอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่งูยักษ์ เฮ้ยงูยักษ์ใช่ไหม โอ้เราเจองูยักษ์น้องๆโอ้ตัวเบ้อเร่อเลย มีสามตาเนี่ย เราเจองูยักษ์แล้วไปต่อแล้วป้าตามของขวัญไม่ทันแล้ว นั่นคือทางขึ้น ทางขึ้นยากมากใช้กำลังเยอะมาก <laughs> กระโดดเหรอนี่มันเหมือน Roblox เลยเนี่ยกระโดดเนี่ย Roblox กระโดดโอ้ ไปแล้วครับไป กระโดดได้ต่อไหมได้ต่อ ไปต่อ กระโดดต่อครับ กระโดดเป็นสควิดเกม โดดต่อดึงโอ้หัวทิ่ม โอ้ตรงนี้ไปได้อีกเหรอ โอ้โห ไปครับกระโดดไปสควิดเกมนะ ดึงดึงโอ้ โดดสองต่อ สุดยอด โดดสองต่อของเล่นเยอะมาก นั่งเหรอฮะเป็นที่นั่ง <laughs> ดึงดึงดึง เหมือนเดินผ่านด่านไปเรื่อยๆดึง กระดึง ดึงโอ้โห โดดไหมโดดต่ออีกไหมโดดต่อ ไปต่อนี่คือทาง Roblox ครับต้องเดินตรงกลางนะฮะเดี๋ยวตกไว้แล้วไว้แล้วโอ้ผ่านได้ง่ายได้ เจออุปสรรคอีกแล้ว อะไร โอ้โหเดินผ่านไปอย่างได้ง่ายได้เลย แต่ละครับของขวัญเดินพิ้วแล้ว เหมือนจะเดินกลับมาที่เดิมนะหรือเปล่า <laughs> นี่มีปืนยิงด้วยแต่ว่าเราต้องเอาลูกบอลมาเองนะ นี่ยิงให้โดนตรงจุดนู้นนี่ เราต้องไปเอาลูกบอลจาก ข้างล่างมา เราต้องไปเอาลูกบอลจากข้างล่างมา ของขวัญ ของขวัญคะเราต้องไปเอาลูกบอลจากข้างล่างมาเอามายิงถึงจะยิงได้ของขวัญ กดเข้าไปลึกๆกด สองลูกเลยเหรอ จะไปไหมอ่ะสองลูกไหนกดยิงเลย ไปแล้วลูกหนึ่งไปแล้วอีกลูกหนึ่ง โดด แล้วขึ้นมาตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้นี่คือจุดเดิมอีกแล้ว เราต้องจับไว้นะ เป็นการทรงตัว จุดนี้เป็นการทรงตัวเฮ้ยเรามาอีกจุดหนึ่ง เฮ้ยเราข้ามมาอีก ที่หนึ่งแล้วโอ้โห โอ้จะหล่นแล้ว โอ้ยของขวัญเรามาจุดใหม่อีกแล้ว เรามาสถานที่สีไหนเนี่ยสีขาวๆโอ้มีของเล่นเยอะอีกแล้วไปไหนต่อดี นี่คือไต่เชือก ไต่เชือก โอ้ของขวัญน่าจะไต่ไม่ไปหรอกน่าจะยาก สู้ๆพี่สู้ๆ สู้ๆพี่ ของขวัญ ของขวัญนี่เราขึ้นทางนี้ได้อีกนะ เอาละขึ้นต่อขึ้นต่อ ขึ้นต่ออีก โอ้ขึ้นต่อไปแล้ว อึ๊บ มาขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วต่อ โอ้ของขวัญปิดประตูไม่ให้ป๊าไปเหรอ เราจะไปยังไง <laughs> เราจะไปยังไง ไปต่อตามของขวัญไม่ทันแล้ว ของขวัญหนีโอ้อยู่นี่เหรอ สูงมาก โอ้นี่สูงเลยอะแบบสุดแล้วอะ ของขวัญวิ่ง ไม่รอป๊าเลยอะวิ่งไม่หยุดเลยอะ ไปครับนี่เดินแบบ โรบอกฮะ ฮึบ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 ของขวัญไม่รอป๊าเลย เดินย้อนมานี่ อุ้ยจะตกไหมจะตกไหมจะตกไหมไม่ตกไม่ตกเพิ่มระดับความยากหน่อย <laughs> โยกแกล้งของขวัญหน่อย ไปได้ไหมโยกแกล้งขวัญหน่อย <laughs> โยกแกล้งเอป้าจะตกเองไหมเนี่ยเออสั่นสั่น เสียวหัวโขก โอ้ของขวัญหาย ของขวัญหายไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวของขวัญหาย หายไปไหนแล้วของขวัญ เฮ้ยของขวัญหายจริงๆอันเนี้ย ของขวัญหายไปไหนอะ มาทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะ ไม่ใช่ทางนี้ ของขวัญหายแล้ว ทางไหนเนาะ ไม่ใช่ทางนี้ เฮ้ยของขวัญเร็วมากอ่ะ เฮ้ยหายเลยอ่ะเอ้า ของขวัญไปไหนอ่ะ เฮ้ยของขวัญอยู่ไหนอ่ะ อ๋อฟ้าสไลด์มาเมื่อกี้หายเลยตามไม่ทันเลย ของขวัญอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเจอแล้ว <laughs> อยู่นี่นี่เองเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น นี่ขึ้นแล้ว โอ้ของขวัญวิ่งไวมาก ฮาร์เบอร์แลนด์ครั้งแรกโอ้โห โอ้มีเล่นนี่ด้วย ว้าว โหสไลด์ลงสไลด์ลงสไลด์ลง โอ้เลยสนี่เจอของขวัญแล้วอยู่นี่นี่เอง นี่เรามาทางนี้มาทางนี้แทน <laughs> นี่ต้องโผล่มาทางนี้แน่นอน <laughs> อยู่นี่นี่เองสไลด์ลงอีกแล้ว ฮึบฮึบ ไปแล้วเหรอ สไลด์ลงด้วย ไป ลงมาชั้นล่าง อ้าวของขวัญหายอีกแล้ว ของขวัญอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปตรงนู้นอีกแล้วไป เราตามเขาไป ตามเข้าไป ขึ้นมาอีกแล้วโอ้ตามไม่ทันจริงๆ ไหนเห็นขึ้นมาทางเนี้ยแวบๆเอาไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปลงสไลเดอร์อีกแล้ว ไปลงสไลเดอร์ต่อแล้วนั่นๆเห็นไหม <laughs> โอ้ อันนี้จะเป็นแบบผู้ใหญ่หนึ่งกัน <laughs> นี่ก็ยิงปืนเหมือนกันยิงบอลนี่ยิงบอล ยิงใส่ตัว monster ยิงบอลใส่ monster ขอบคุณครับให้พี่ให้เล่นโอ้น้องเขาเจอโอ้น้อง ยิงไงปิ้วยิงไปแล้วยิงใส่ monster เหรอ ยิงใส่ monster ไหนของขวัญกดใส่แล้วยิง
เปิดไฟให้หน้าเจน
เออ ยิงเลย
เจนของหลานไง
ปิ้วไปแล้ว ยิงปืนใส่ monster ปิ้วกดไม่ไปอ๋อต้องกดเข้าไปอีกดันเข้าไปอีก ยิงเลย ปิ้วไม่ออก <laughs> ป๋าดูให้มา อึ๊บมันแน่นนะ อ๋อยิงเลย ปิ้วออกไปแล้วหนึ่งใส่สีเหลืองเข้าไปปึ๊บ ยิงเลยปิ้วโดน monster สีเหลืองพอดีเลย ไปอันอื่นต่อแล้ว เหงื่อท่วมเลย เอ้ยของขวัญอยากเตะบอลของขวัญมาเตะบอลเฉยเลยอ่ะ เดินมาเตะบอลเฉยเลยอ่ะบอลสีแดง แต่ที่นี่มันคือเล่นบาสนะ <laughs> เล่นบาสไม่ใช่บอล โอ้ทำเหมือนพี่เขาอยากโยนเหมือนพี่เขาโยนได้ไหม นี่เกือบถึง เกือบถึงเกือบถึง อีกทีนึง โอ้เก่งมากเลย เล่นบาส เอาหัวโขกป้อง ของขวัญโยนเล่นบาสเหรอ โอ้เก่งเลยอ่ะไหนโยนบาสเข้าไหม อุ้ยเข้าไหมโอ้โหดูว่าเข้าเกือบเข้าแล้ว ไอ้ป้าถือให้มันหนัก <laughs> ของขวัญอยากเล่น บอร์ดสไลด์ มา ลงไปแล้วจับไว้จับไว้นะแน่นๆ ไปเลยขวัญจับไว้ จับสองมือ นี่อ๋อจับตรงนี้นี่ตรงนี้ ครับผมไปแล้ว <laughs> นั่งจับแบบเมื่อกี้นะ โอเค ไป ได้ไม่ได้นะครับ ไปแล้วเราไปดูเลย ขึ้นไม้ครับฝึกทักษะการทรงตัว ไหนป๊าจะแกล้งขวัญแล้ว เขย่า เขย่า เขย่าเขย่าเขย่า จะล้มไหม เขย่าเขย่าเขย่าขวัญนี่เขย่าเขย่า ไม่ <laughs> เราบอกระดับความยากตกแล้ว <laughs> โดนป๊าแกล้ง เอาใหม่ ไปด้วยป๊าไปด้วย ยึกยึก โอ้โอ้โอ้ทรงตัวยากทรงตัวยาก ของขวัญจะไปได้ไหม โอ้ เออโอ้ตกตกตก <laughs> ชุบชีวิตใหม่ โอ้หัวจะทิ่มหัวจะทิ่ม ไป โอ้ยากเหมือนกันนะเฮ้ชนะแล้วไป จ้าเอ๋อยู่ไหนเนาะอยู่นี่นี่เอง <laughs> อยู่นี่นี่เอง <laughs> ก็ตามไม่ทันเลยอ่ะมันไปได้หมดเลยอ่ะ เป็นข่าววงกตเลยอ่ะโอ้ นะ โอ้ ตามผมไม่ทันเลย โอ้ โอ้ ฮึบ เราลอดอุโมงค์มา แล้ว วิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยนี่ต่อคิวอยู่นี่เหรอ
ไหวอยากเล่น
แล้วขวัญจะปีนได้เหรอ มันสูงมากเลยนะ ขวัญจะปีนไหวเหรอ
พี่ร้อนมากอะ
เนี่ยมันสูงมากเลย ของขวัญส่วนสูงถึงไหม
แค่ทางเดียวนะคะ
ของขวัญไม่น่าจะปีนได้มั้ง ผมไม่น่าจะปีนได้อะขึ้นไม่รอพี่เลย <laughs> เอาพี่ก็ต้องช่วยนะเนี่ย โอ้ของขวัญเอาจริงนี่ ของขวัญขึ้นจริงอะตกแน่ อุ้ย พี่เขารอ save อยู่อย่าเอาจริงอะ เฮ้ยของขวัญเอาจริงเหรอเฮ้ยของขวัญขึ้นจริงเหรอ เฮ้ยขึ้นได้เหรอ โอ้ โอ้เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ขึ้นได้ไงอะโอ้โหขึ้นได้ ตายแล้วลงมานี่แล้ว โอ้ขึ้นได้ยังไงอะ ขึ้นได้ยังไง โอ้โห โอ้ <laughs> เปิดเลย <laughs> เปิดเลย ขึ้นได้ยังไงไม่กลัวเลยพี่เขาช่วยเหรอ
ใช่พี่พอช่วยของหวาน
แล้วน้องไม่กลัวเหรอ น้องไม่กลัวเลยเหรอ
น้องไม่กลัวเนี่ย
โอ้แล้วน้องกล้าขึ้นได้ไงอะ
ป๊าป๊าหันดู
ไหน
หันไปดู
ดูที่มันสูงมากเลยนะของขวัญโอ้ แล้วเมื่อกี้ลงแล้วเปิด <laughs> โอ้ขึ้นได้ยังไงอะ โอ้โห เก่งโอ้โหสุดยอดใจถึง ใจถึงจริงๆ ตู้สี เฮ้ยของขวัญของขวัญของขวัญ ของขวัญดูสิทำไมภาพมันแบบมันยุบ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 อ่ะ เห็นไหม เฮ้ยมันยุบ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 นะ เห็นไหม เนี่ย ปะ ดูแลตาลายเลยค่ะ ปลายต่อครับปีนปลายต่อ ปีนปลายต่อ ขึ้นมาถึงไหนแล้วขึ้นมา บนนี้แล้วอึ๊บอุ้ยโอ้โหอุ้ยโอ้โหเลย เป็นไรไหม นี่สไลเดอร์ นั่งนะหนึ่ง สองสามนั่งนั่ง <laughs> ไป สนุกมากเลยอู้ ชอบขึ้นยากๆชอบปีนป่าย เด็กปีนป่าย โหยากไหม โหเจ็บปะเนี่ย โอ้โห โอ้ โอ้ อึ๊บ โอ้ โอ้ปีนยากอ่ะของขวัญ อึ๊บ สูง เออ อึ๊บเก่งจัง โอ้โหสุดยอด ขึ้นมาถึงข้างบนได้ยังไง ไป เดี๋ยวซ้ายของขวัญ ฮะ
ป้า
ทางนี้อุ้ยระเบิด
หนาไปเลย
นี่มันระเบิดเหรอ
ใช่หนา
เอาหนามเอาหนามให้ฟ้าเหรอ
ไป
เออ ฟ้าต้องหลบหนามก่อน หลบหนาม
ตาย
ไอ้โอ้ นี่เราเจอสไลเดอร์สีขาวแล้วนะทีนี้อยู่นี่นี่เอง ไป โอ้ อะ ไปหนึ่งสองสามไป โอ้ยแซงของขวัญอ่ะโอ้โอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ของขวัญนั่งพักกินน้ำนะเหนื่อยมากเราวิ่งเล่นกันเหนื่อยมากเลยเนาะ เราพักกินน้ำเติมพลังก่อนของขวัญซื้อลูกอมมากินด้วยนี่แต่ว่าต้องกินให้หมดก่อนนะถึงจะเข้าไปเล่นได้เพราะว่าพี่เขา ไม่ให้เอาขนมเข้าไปกินข้างในด้วยนะ เราก็เติมพลังให้เรียบร้อยก่อนเนาะแล้วเราค่อยไปข้างในต่อโอเคเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปเล่นทรัมโบลีนต่อ ดูดิกินน้ำดูน้ำใหญ่เลยหิวน้ำมาก นี่ถ้าป๊าป๊าไม่ชวนมากินน้ำนี่ของขวัญก็ไม่กินนะ กะเล่นแบบคอแห้งยาวๆเลยเหรอ
ป๋าไปเลย
เหรอป๊าป๊ากินด้วยได้ไหมคะ ป๊าขอกินหน่อยนะ
ป๊าป๊าแจ
อันนี้ของขวัญหยิบน้ำแฟนต้าให้ป๊าป๊ามากินด้วยให้ป๊าป๊า
กหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยมาป๊าแกะให้ อุ้ยดูดอมยิ้มดิดังป๊อกเลยอ่ะ เดี๋ยวดูดใหม่นะ ดูดใหม่ดูดใหม่ดังป๊อกเลย ดู ป๊อก ดูดังป๊อกเลยอ่ะ ดูดแรงมาก เติมพลังเติมพลังด้วยอมยิ้มก่อน โดดเล่นแทมเบอรีนนึกว่าจะเล่นเกมไหนเล่นยากเลย โดดไม่ได้เล่นยากไป <laughs> ดึงดึงดึง โดดดึงดึง เออเออโอ้โห โอ้โห สนุกโดดดึงดึง โดดใหญ่เลยเล่นเกมโดดใหญ่แล้ว โดดดึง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  เออ โอ้ยไปลูกไปลูกของขวัญโดดอยู่บนสะพานนะ โดดอยู่ตรงบนสะพานน้องขวัญ ยอดเลย โหโดดโดด ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย โดดดึงดึง <laughs> หัวชนเป็ดอ่ะเอาหัวชนเป็ดอ่ะฮะโอ้ดึง <laughs> ดูไอ้ลูกของขวัญโดดเดินไหม แล้วขวัญอยู่บนตรงสะพาน <laughs> ดึงดึงดึงโดดชนแล้วเออ เออ โอ้โหชนเป็ดชนเป็ด โดดได้เลย ตลกอ่ะ แต่ว่าตึงดึงดึง เวลาใกล้หมดแล้ว โดดดึงดึงโดดแต่มันไม่เหนื่อยด้วยนะสุดยอด โอ้เก่งมากเลย โอ้โหหมดเวลา เก่งมาก มาโหนเป็นทาซาน อู้ โหนกลับไปด้วย โหนเป็นทาซานก่อนแน่นๆ <laughs> เอาอีกเหรอ <laughs> โอ้ โอ้โห ผมปิวว่อนน่ะ <laughs> โอเค เก่งมาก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 ไปแล้ว โอ้โหเก่งจังเลยสไลด์ไปไง ผมปิวว่อนเลยอ่ะ
น้องๆ คนไหนอยากมาปลดปล่อยร่างกายต้องมาเล่นที่นี่เลย ที่ฮาร์เบอร์แลนด์อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่นี่มีกิจกรรมให้เล่นมากมาย สถานที่นี่ใหญ่มากมีหลายโซนเลยเล่นได้ทั้งวัน วันนี้ JaoKon KhongKwan ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย